สวัสดีครับพี่น้องพบกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง ผมพามาเบิ่ง พ่อแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นี่บ่เป็นพ่อแม่พันธุ์บ่เป็นพ่อนี่แม่นะครับ ว่าเขาพร้อมไปนะครับ อากาศแจ่มใสแล้วมื้อนี้พี่น้องถึงที่บดก็แต่ว่าก็ฮ้อนอยู่ ผมเลยสิเพาะมื้อแลงนี่แหละนะครับ พาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์เขาพร้อมไปนะครับ นี่เบิ่งนี่ ตัวนี้นาที่พร้อมกับหมูนี่พี่น้อง นี่ สากเลยเห็นไหมพี่น้องสากได้เลยนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยตัวนี้นะครับ ตัวจับเบิ่งบ่สากบนใดพี่น้องนี่ จับเบิ่งบ่สากบนใดนะครับ มันจะดีกันนะ เห็นไหมพี่น้องมันสิเป็นเหลียงเหลียงอยู่ข้างๆแล้วเป็นตุ่มตักสากนะครับ ใครเตรียมท้องนี่พี่น้อง นี่คือพร้อมนะครับ เบื้องน้ำเขาพี่น้องเบื้องน้ำน้ำที่สีขุ่นๆนะ น้ำเน่าแล้วพี่น้อง น้ำเน่าแล้วพี่น้องใส่ได้แล้วน้ำ หมูแรงไปใส่กันนี่แดนผมว่าดิกอกันดีพอดแรง เพื่อมันอากาศนะพี่น้อง ก็มืดอยู่แต่ว่าก็พ่อ พ่อที่พอได้อยู่พี่น้องผมว่า มันเท่าแดดออกจังหน่อยอยู่ อันนี้ตะผูพี่น้องตะผูนี่ ตะผูนี่จังไหนก็เกาะดีพี่น้อง น้ำก็ขุ่นแล้วน้ำน้ำก็น้ำน้ำก็เน่าแล้วนะครับเหมาะ เหมาะที่จะพอหมูแรง เพราะว่าผมอยากมันฝนตกอีกนะครับ เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบสองฝนต้องสิตกกันนะ แดดออกกันมื้อนี้ ผมว่าอยู่ขอนแก่นแดดออกเลยแต่ว่าอยู่นี่บ่ฮู้จากแดดออกบ่ นะครับ อยู่บ้านโนนราศี ตำบลขัวไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม บ่ฮู้แดดออกบ่นะครับ บ่อื่นก็คือกันแต่ว่าผมบ่เปิดออกมาดอก ผมไว้พ่อพ่อได้เบิ่งนี่ครับเปิดมาให้เบิ่งพร้อมปานใด ว่ามันพร้อมไป นี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย เป็นนั่นเด้ น้ำเน่าคุณสมบัติของเขาคือน้ำต้องเน่าก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาลงมาใส่น้ำใบไม้คือจังมันก็คือฝนตกใหม่ มันสิเหมาะนะครับ มันสิบรรยากาศเหมือนฝนตกใหม่นะครับ อันนี้ก็คือจังเขาอยู่น้ำเน่านะครับไปลงน้ำใหม่ปั๊บก็เต้นใส่กันกุ๊บกับกุ๊บกับนะครับ ตัวเมียกันคือจังเขาอยู่น้ำเน่านี่ กันไปลงในน้ำใหม่ก็คือยังฝนตกใหม่บ่ล่ะพี่น้องเขาก็เฮ็ด สปริงเกอร์ฝนตกน้ำนะครับเขาอะไรตึ๊บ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 เลยนะครับ เบิ่งเขาสิไข่ออกบ่นะครับ ผมสิคัดแล้วตัวใดสากๆพร้อมสิไข่ลงไปนะครับ ตัวใดบ่พร้อมก็สิเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้เสียลงจะเครื่องนึง จักห้าสิบตัวเนี่ยพี่น้องสี่สิบห้าสิบตัว อันนี้ก็ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวนี้ตัวเมียผู้กับตัวผู้นะครับ ผู้กับตัวเมีย สิคัดเอานะครับตัวผู้บ่ได้คัดยาก ตัวผู้ก็จะแข็งแรงใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเมียนี่คัดเอา คัดเอาตัวที่ดีๆก็มูพร้อมก็มูนะครับ ตั้งตัวจ้อยๆบ่เอานั่นตัวถึงเครื่องเขาบ่เอานะครับ คัดกับเดียวตัวสีเลยนี่ ตัวสีพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้องเขาพร้อมแล้วนี่ นี่ตั้งสีบ่เอาพี่นี่เอาตั้งนี้จ้อยๆกับมีสีเหลืองๆเอาอยู่ตัวนี้ <laughs> จ้อยกับมีไข่ได้พี่น้องจ้อยกับมีไข่ โอ้ยบ่บ่บ่จ้อยหรอกแต่ตัวเขาทาอยู่ มีสู่ตัวออกตัวตัวตัวนี้ก็ออก ออกข้างตัวนี้ออกดีกันนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้มันพร้อมพร้อมดีตัวตัวนี้แม่ เบิ่งบ่ได้ต้องจับเบิ่งคักเลยแต่ว่าตัวนี้บ่ออกปานใดนี่ ตัวจ้อยก็มีไข่เด้ นะครับนี่ ถ้าเบิ่งไข่ท้องเขา นี่ แต่เบิ่งมันสิมีบ่มีก็ฮู้จักมื้อแลงนี่ล่ะว่ามื้ออื่นก็ฮู้พี่น้อง ว่าเขาสิออกไข่ดีบ่นะครับ พออบเขาไว้เตรียมเตรียมที่แล้วอายากบรรยากาศก็ดีแล้วฮ้อนแน่แล้วนะครับ เอามื้ออื่นมื้อแลงพอกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละพี่น้องพอกันใหม่คลิป หน้าเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกต้นไคร้ลืมซับตะไคร้เด้อครับกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ